สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมากๆนะคะ จากข้อเขียนของท่านพุทธทาสภิกขุ ที่ชื่อว่าตัวกูเกิดหลังเหตุการณ์ค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดที่ท้าทายความเข้าใจเดิมๆพอสมควรเลย
ใช่ค่ะ เราจะใช้ข้อความจากงานเขียนชิ้นนี้โดยตรงเลยนะคะ มาทำความเข้าใจกันว่าที่ท่านบอกว่าตัวกูหรือตัวตนเนี่ย ไม่ได้มีอยู่ก่อน แต่เพิ่งมาเกิดหลังจากมีอะไรมากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ
ครับ หลักๆ เลยเนี่ยท่านพุทธทาสกำลังชี้ไปที่กลไกการทำงานของจิตเราเนี่ยแหละครับ คือเมื่อระบบประสาทเราเนี่ยตาหูจมูกอะไรก็แล้วแต่ ไปรับรู้สิ่งภายนอก มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเหตุการณ์ขึ้นมาก่อน
อ๋อเหตุการณ์
ครับ เช่นเห็นรูปได้ยินเสียง พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บเนี่ย ถึงจะตามมาด้วยความรู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบ เป็นบวกเป็นลบ แล้วไอ้ความรู้สึกว่ามีตัวกูคนที่ชอบหรือไม่ชอบเนี่ย มันถึงจะก่อตัวขึ้นมาตรงนั้น
เข้าใจแล้วค่ะ คือลำดับมันสำคัญมากๆเลยนะคะ ตัวเหตุการณ์ การเห็น การได้ยินเกิดก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยเกิดความรู้สึกบวกลบ แล้วเจ้าตัวกูนี่มาทีหลังสุด
ครับผมมาที่หลังสุด
อย่างที่ท่านบอกว่า #ตัวกูเพิ่งเกิดเมื่อมีการกระทบแล้ว
นั่นแหละครับ
แต่ ตรงนี้ ก็น่าคิดนะคะว่า ถ้าตัวกูเพิ่งเกิด แล้วใครล่ะคะที่หิวหรือว่าใครกินข้าวก่อนที่ความคิดว่ากูอร่อยจะผุดขึ้นมา
คำถามดีมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นเลยว่ามันขัดกับความรู้สึกปกติของเรายังไง ท่านพุทธทาสก็อธิบายโดยใช้ตัวอย่างง่ายๆเลยครับ อย่างที่ว่ามาตะกี้นี้ คือสภาวะหิว ซึ่งมันเป็นปฏิกิริยาทางร่างกายเกิดก่อน
อือฮึ
แล้วความคิดหรือ concept ว่ากูหิวเนี่ยถึงตามมา
อ๋อ
หรือการกินเกิดขึ้นก่อน แล้วความคิดกูกิน ถึงจะเกิดตามมา หรือลิ้นรับรสอร่อยก่อน ความคิดกูอร่อยถึงจะผุดขึ้น เพราะฉะนั้นตัวกูในที่นี้ก็เป็นเหมือนผลผลิตอะครับที่จิตสร้างขึ้นมาหลังเหตุการณ์
เป็นผลผลิต
ใช่ครับ ไม่ใช่ตัวผู้กระทำที่มีอยู่ก่อนแล้ว
แปลว่าตัวกูที่เรารู้สึกว่าเป็นศูนย์กลาง เป็นเจ้าของประสบการณ์ต่างๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วเป็นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาทีหลัง คล้ายๆกับภาพมายาเหรอคะ
ใช่ครับ ท่านมองแบบนั้นเลย คือเป็นสิ่งที่เกิดที่หลัง เป็นเหมือนมายาที่มันไม่ได้มีแก่นสารอะไรจริง ๆ แล้วท่านก็ขยายไปถึงขั้นว่า แม้แต่ตัวจิตหรือความคิดความรู้สึกเองเนี่ย ก็เป็นแค่ปฏิกิริยา
อืม
ที่เกิดขึ้นเมื่อองค์ประกอบต่างๆ เช่น สิ่งเร้าภายนอกกับระบบประสาทมาเจอกัน ความรู้สึกว่ามีตัวกู ก็เป็นแค่ปฏิกิริยา หรือผลผลิตอย่างหนึ่งในกระบวนการนั้น
การเข้าใจว่ามันเป็นแค่ผลผลิตที่เกิดทีหลัง
ครับ จุดนี้แหละครับที่จะช่วยให้เราคลายความยึดมั่นในตัวกูลงได้ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายสำคัญเลยในการปฏิบัติธรรม
ยอมรับเลยค่ะว่า ฟังดูขัดกับตรรกะหรือ logic ที่เราคุ้นเคยมากๆเลย ที่มักจะคิดว่าต้องมีคนทำก่อนสิ ถึงจะมีการกระทำได้
ถูกต้องครับ
แต่นี่เหมือนกลับกันเลย
ใช่ครับ นี่คือจุดที่ท่านคุณธาตุก็ชี้เองเลยว่า มันขัดกับตรรกะหรือปรัชญาทั่วไป ที่มักจะวางผู้กระทำหรือ self หรือ ego เนี่ยไว้ก่อนการกระทำหรือ action
ค่ะ
แต่ท่านยืนยันว่าถ้าเราดูตามความเป็นจริงของธรรมชาติ หรือที่ท่านเรียกว่าสภาวะธรรม ดูอย่างที่มันเป็นจริง ๆ ไม่ใช่ตามกรอบ logic ที่เราสร้างขึ้นเนี่ย จะเห็นว่าผู้กระทำหรือตัวกูเนี่ยเป็นแค่ concept ที่เกิดขึ้นหลังการกระทำเสมอเลย
เกิดขึ้นหลังการกระทำ
ครับ เป็นผลจากเหตุปัจจัยต่างๆ ที่มากระทบกัน ท่านถึงบอกว่าตรรกะแบบโลกโลกทั่วไปเนี่ย เอามาใช้อธิบายสภาวะธรรมแบบนี้ได้ไม่เต็มที่นัก
แสดงว่าเราต้องเหมือนกับวางกรอบคิดแบบเดิมๆลงก่อนแล้วพิจารณาจากประสบการณ์ตรงหรือการทำงานของธรรมชาติจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่านเน้นให้พิจารณาตามความเป็นจริงที่ปรากฏ ไม่ใช่ยึดตามกฎเกณฑ์ทางความคิดที่เราคุ้นเคย ไอ้ผู้กระทำเนี่ยเป็นแค่มโนทัศน์ เป็น concept ที่จิตสร้างขึ้นหลังเกิดการรับรู้และปฏิกิริยา ไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ ที่มีอยู่ก่อน
ถ้าอย่างนั้นสรุปได้ว่าความรู้สึกถึงตัวตนหรือตัวกูที่เราแบกไว้ยึดถือกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่มีอยู่เดิม แต่เป็นเหมือนเงาหรือความคิดที่ก่อตัวขึ้นจากประสบการณ์ การกระทบต่างๆ ในแต่ละขณะ
ครับผม
การเข้าใจมุมมองแบบนี้ ก็น่าจะทำให้เราเห็นที่มาที่ไปของปฏิกิริยาต่างๆ ของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นนะคะ
และมันก็ทำให้เกิดคำถามตามมาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับว่า ถ้าตัวตนหรือผู้กระทำเป็นแค่สิ่งที่ปรากฏขึ้น หลังการกระทำจริง ๆ เนี่ย มันจะส่งผลต่อมุมมองที่เรามีต่อเรื่องเจตนา ความรับผิดชอบ หรือแม้แต่การตีความประสบการณ์ต่าง ๆ ในชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้าง
น่าคิดมากค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่น่าเก็บไปขบคิดกันต่อ เพื่อให้เข้าใจตัวเองและโลกรอบตัวได้ลึกซึ้งขึ้นครับ